สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ แบบบ้านสุขภิรมย์นะครับ แบบบ้านสุขภิรมย์เป็นเสาสำเร็จนะครับ ฐานบ้านสูง ห้าสิบ เซนนะครับผมหน้าบ้านกว้างนะครับ จากซ้ายถึงขวาเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบเมตรห้าสิบนะครับผม แล้วก็จากด้านหน้านะครับเสาด้านหน้าถึงเสาด้านหลังนะครับ อยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะครับผมเนาะเป็นแบบบ้านทรงจั่วสองสเต็ปนะครับ แล้วก็สเต็ปด้านข้างนับเป็นอีกหนึ่งสเต็ปก็จะเป็นสามสเต็ปนะครับผมสเต็ปหนึ่งสเต็ปสองแล้วก็สเต็ปที่สามนะครับผมเนาะ จะมีห้องนอนนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับผมจะมีห้องนอนอยู่ที่สามห้องนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำแล้วก็สองระเบียงนะครับระเบียงที่หนึ่งแล้วก็ระเบียงที่สองนะครับเนาะระเบียงที่หนึ่งจะอยู่ด้านหน้ามุกนะครับส่วนระเบียงที่สองจะอยู่ตรงด้านของห้องครัวนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตานะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมเนาะ หน้าต่างประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ๆนั้นได้รับชมนะครับว่านั้นเป็นแบบไหนนะครับ แบบแปลนนั้นเป็นแบบไหนนะครับ มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ๆนั้นได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมปิดหลังคาลงก่อนนะนะมาดูกันนะครับผมเนาะห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามห้องน้ำห้องครัวห้องโถงแล้วก็ส่วนทางเดินนะครับไปทางห้องครัวแล้วก็ระเบียงนะครับนี่จะเป็นระเบียงหน้าบ้านระเบียงที่หนึ่งแล้วก็ระเบียงที่สองก็จะเป็นระเบียงออกมาจากห้องครัวนะครับอ่ะผมพาเข้าไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมเนาะเสาต้นนี้นะครับถึงเสาต้นนี้นะครับผมเนาะหน้าบ้านนะครับจะกว้างอยู่ที่แปดเมตรนะครับผมเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับระเบียงนะครับระเบียง หน้าบ้านนะครับจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณแปดเมตรนะครับเนาะเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับเนาะ อ่าตรงนี้นะนะครับผมอ่า จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับสองบานนะครับตกแต่งด้วยหินทรายหรือหินจิ๊กซอว์หรือจะเป็นกระเบื้อง ลายหินทรายตกแต่งก็ได้นะครับผมเนาะอ่านะฮะอ่ะ เข้ามานะครับมาดูที่ห้องโถงนะครับห้องโถงนะครับจะกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับสี่เมตรแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้เฮ้ยผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับไม่ใช่เสานะ <laughs> พูดผิดนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับของห้องโถงอยู่ที่หกเมตรนะครับผมส่วนโถงทางเดินตรงนี้นะครับระหว่างไปห้องโถงกับห้องครัวเนาะแล้วก็ระหว่างห้องนอนหนึ่งแล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับจะกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับเนาะ ประตูห้องนอนหนึ่งประตูห้องนอนสองประตูห้องนอนที่สามนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมห้องนอนที่หนึ่งนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมเนาะอ่ะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ ถึงผนังฝั่งนี้นะครับก็สี่เมตรเหมือนกัน หน้าต่างของ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีสามบานสองด้านนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองแล้วก็บานที่สามด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สองนะครับผมเนาะตรงนี้ส่วนหัวเตียงนอนนะครับ พี่ พี เอฟ ซี อยากจะหันทางไหนก็แล้วแต่พี่ๆนะว่าอยากจะหันไปทางไหนนะครับเนาะอ่าห้องนอนที่หนึ่ง สี่คูณสี่เมตรนะครับอ่ะผมออกเดินออกมานะครับมาเจอห้องโถงเนาะผมพาไปดู ห้องนอนที่ สองนะครับห้องนอนที่สองจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับผมสี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า ห้องนอนที่สองจะมีหน้าต่างสองบานสองด้านนะครับด้านที่หนึ่งด้านที่สองบานที่หนึ่งแล้วก็บานที่สองนะครับผมเนาะประตูเข้าห้องนอนที่สองอยู่ตรงนี้นะนะครับผมอ่ะ ออกมานะครับไปดูห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนั้นมีขนาดที่เท่ากันนะครับเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ก็สี่เมตรเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีหน้าต่างหนึ่งบานหนึ่งด้านนะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมบานสไลด์นะครับสไลด์ไปมาสลับสลับกัน นะครับผมสลับซ้ายสลับขวา เปิดซ้ายแล้วก็เปิดขวานะครับผมเนาะตรงนี้อ่า นี่คือห้องนอนที่สามนะครับออกมานะครับก็จะมาเจอกับ โถงทางเดินเนาะตรงนี้สองเมตรนะผนังฝั่งนี้ถึงทางฝั่งนี้สองเมตรนะครับเดินเข้ามาก็จะเจอกับห้องครัวนะครับผมห้องครัวนะครับจะกว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับลึกอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังจากห้องน้ำนะครับมาถึงผนังฝั่งนี้นะครับสี่เมตรห้าสิบนะครับผมเนาะ มีซิงค์ครัวนะครับ หนึ่งตัวนะครับผมซิงค์ครัวนะยาวเลยนะครับผมมีอ่ามีซิงค์นะครับซิงค์ล้างจานแล้วก็บานซิงค์นะครับตรงนี้นะอ่าบานซิงค์สามบานนะครับแล้วก็กระเบื้องกันเปื้อนนะครับผมเนาะอ่าอันนี้คือของห้องครัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะครับนี่คือประตูเข้าห้องน้ำนะครับเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องน้ำนะ ห้องน้ำนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ สอง หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะดูสิผมวัดให้ดูนะว่าได้ไหม หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ กว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับก็จะมีชักโครกอ่างล้างมือกระจกนะครับ ฝักบัวแล้วก็จะเป็น ท่อน้ำทิ้งนะครับผมอยู่ตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้ก็จะเป็น ที่ตากผ้า นะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับอ่ะออกมานะครับ ก็จะมาที่ห้องครัวเหมือนเดิมนะครับออกไปที่ระเบียงนะครับผมเนาะอันนี้เป็นระเบียงที่สองนะครับก็คือระเบียงทางห้องครัว นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า ระเบียงของข้างบ้านตรงนี้นะครับจะกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ก็คือเสาต้นนี้นะครับถึงเสาต้นนี้สองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ ผนังฝั่งนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมเนาะอ่านะครับ ระเบียงทั้งสอง สองอันนะครับอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านนะครับจะต่ำจากพื้นบ้านนะครับอยู่ที่ห้าเซนนะครับอันนี้เป็นทางลงหลังบ้านนะครับเป็นบันไดทางลงหลังบ้านนะ รายละเอียดการตกแต่งก็มีอยู่ในนี้นะครับผมในแบบแปลนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้หลังคานะครับเป็นหลังคาเมทัลชีตลอนสเปนนะครับเนาะตรงนี้จะเป็นลอนตรง นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้รับชมนะครับว่ามีอะไรส่วนประกอบเป็นอะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่าจะเริ่มตั้งแต่อาสีเลยนะครับผมเนาะอันนี้คือเป็นเหล็กอาสีนะครับ จะอยู่บนหัวเสาทุกหัวเสาเลยนะครับผมเนาะนี่นะอ่าหลังจากอาสีเราก็จะมาตั้งดั้งแล้วก็อกดั้ง นะครับนี่นะดั้งอันนี้คือดั้งแล้วก็อกดั้งนะครับก็ตั้งให้หมดนะครับผมเนาะจากนั้นก็จะมาตั้งจันทันนะครับนี่คือจันทันนะพอตั้งจันทันเราก็จะมาตั้งมาติดตั้ง เชิงชายนะครับผมจากติดตั้งเชิงชายก็จะมาติดตั้งแปหลังคานะครับผมเนาะอ่าหลังคามีสองชนิดนะเมทัลชีตลอนสเปนกับลอนตรงนะครับ วัสดุอุปกรณ์จะแตกต่างกันนะครับที่ใช้ทำแปนะครับผมเนาะอ่าจากนั้นก็มาติดตั้งไม้ฝาเทอร่าแล้วก็ติดตั้งแผ่นเมทัลชีตแล้วก็มาติดตั้ง ครอบข้าง แล้วก็ครอบสัน นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านี่คือแบบบ้าน สุขภิรมย์นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุด เจ็ดห้า ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านกว้างอยู่ที่สิบเมตรห้าสิบคูณสิบสองเมตรนะครับผมตรงนี้นะอ่า ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเนาะในทุกๆคลิปเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการแบบบ้านที่จะเอาไปสร้างบ้านเป็น ที่อยู่อาศัยของเราเนาะ ได้แบบบ้านที่อ่านง่ายอ่านสะดวกไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือใครไม่มีความรู้เรื่องแบบบ้านเลยหรือการอ่านแบบเลยก็สามารถอ่านได้นะครับแล้วก็เข้าใจนะครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มารับชมนะครับแบบบ้านชั้นเดียวนะครับที่ผมนั้นได้นำเสนอมาจนถึงตอนนี้เนาะก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะก็ แอดไลน์นะครับแล้วก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม